มีนัดที่ สถานีรถไฟ หมาตัวเดียวก็บ่มีเห็นบ่ อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวโดโด หนาว มื้อนี้ก็ หนึ่งองศา ฝนตกเห็นบ่บ่มีคน ถ่าย ถ่ายบริเวณถ่ายไว้ซุเที่ยคนจรสิมานอนอยู่นั่น แต่ว่ามื้อนี้บ่มีฝนตก เทิงมันหนาว ข้อยมาข้อยมาไวโพด ซุเที่ยข้อยมาบ่ทันรถไฟอะนะ ข้อยก็เลย ข้อยก็เลยมา มาให้มันตรงเวลา หนาวหนาว พู้นน่ะ ส่วนรถไฟสิมา เอาอีกสองนาที สองนาทีรถไฟมา คนไปไสมื้อนี้คนคือบ่มีจักคนมันไปทางใดเบิด หรือว่าเขาเจ้าหนาวเขาเจ้าลางาน พู้นน่ะรถไฟมาแล้ว เสียงรถไฟมาแล้ว ขบวนหนึ่งจอดไว้ อ้าว เขาคือมีอั่น เขาเอิ้นอิหยัง ทางลัดน่ะนะแต่ก่อนมันบ่มีบ่แม่นบ่เขาเฮ็ดแต่มื้อใด รถไฟเตรียมเข้ามานะ รถไฟขบวนนั้นเข้ามา ขบวนนี้ก็มา เตรียมตัว มาแล้วมาแล้ว มีแต่ข้อยอีหลีเดะบ่มีไผเลยมีแต่ข้อย ผู้ขยัน คนไทยเป็นคนขยัน เฮ็ดงานตื่นแต่ ตีสี่ มาแล้วค่ะ หนึ่งนาที มีข้อยผู้เดียวเบิดรถไฟมีข้อยผู้เดียว จอดไหม ออกมาแล้วอุ่นๆ ที่ประจำของข้อย เพราะว่าบางนี้บ่มีคนมานั่ง ข้อยนั่งผู้เดียว ข้อยว่ามัน ใกล้คนขับรถไฟนะ ข้อยก็เลยมานั่งแต่ว่านี้ ถ้ามีหยัง <coughs> บ่ดีมาก็สิแล่นไปเคาะประตูเลาหั้นนะ ไปแล้วเห็นไหม ตรงเวลาเป๊ะๆ เขาเจ้าตรงเวลา เอ้า ขบวนนี้มันเข้ามาไปนี่ บ่ทันเข้ามา มันบ่เข้ามา จอดอยู่นี่ ถ่ายให้ดู ไสล่ะ คือบ่เห็น เออ นี่ตั้งท่า เขาเจ้าจอดตั้งท่าไว้ ตั้งลำตั้งท่าไว้เป็นอะไร แล่นใส่เซ็นเซอร์ว่ะ ไว้ถ้าแล่นใส่ ใส่ให้มันมันสิมีเซ็นเซอร์แล้วก็แล่นออกไป แล่นเข้าไป คล้ายเซ็นเซอร์แล้วมันก็สิส่งสัญญาณไป วางอะ ทางงับ ทางเปิด ทางงับอะนะ เดาเอาเด้อนี่ เดาเอาเอง คิดว่าเอาเอง เฮ้ย อดเอา ทำงานวันนี้แล้วก็อ่าอีกอ่าสี่มื้อ อาทิตย์หน้าสี่มื้อ
Doetinchem de Buurt.
แล้วก็
Station
อาทิตย์ต่อไปอีกก็
Doetinchem de Buurt.
สองมื้อ แล้วก็หยุด vakantie ลางานไปแล้ว ถ้าบ่ลาก็สิมายืนอยู่ผู้เดียวอยู่จั่งซี้เห็นบ่ มื้อนี้ยังยืนอยู่ผู้เดียวบ่มีคนจักคน ทำวันนี้แล้วก็อาทิตย์หน้า แล้วก็อาทิตย์ต่อไปสองวัน ก็หยุด หยุดยาวฮอดมกรา ที่แรกว่าสิสะสมวันหยุดไว้ บ่เอาหัวมันล่ะ เฮ็ดคักเฮ็ดแน่เว้ย จักเฮ็ดเพื่อผู้ใด บ่มีผู้ใดเฮ็ดเพื่อเราจักคน มีแต่เราเฮ็ดเพื่อคนอื่น ทำเพื่อคนอื่น คนอื่นสบาย เราลำบากอยู่ผู้เดียว สถานีนางงอย ขอจบคลิปนะคะ ส่ำนี้ล่ะเนาะ อีก สถานีต่อไปแล้วก็อีกสองสถานีก็ฮอดวางข้อยลง ส่ำนี้ล่ะเนาะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ